ก็จะมาเจอเครื่องบินอีกแล้วนะครับเนี่ย
เครื่องแรกของโลก
นี่ โอ้
ฮะ
ครับมาดู F16 ไหม
อ๋อนี่ไงที่เขาแสดงใช่ไหม
เฮ้ยลำใหญ่เลย F16 ใช่ตัวนี้เป็น flight simulation นะครับ ของนักบินนะครับอันนี้ นี่จะเป็นห้องจำลองการบินนะครับ นี่ มีที่นั่งจำลองของนักบินด้วย แล้วข้างในอ๋อจริงอ่ะเขาเป็นจำลองให้ขับอันนี้ได้ด้วยนะ มีหมวกนะครับ มีชุดนะครับชุดการต้านแรงจีนะครับ มีชุดยังชีพแล้วก็มีร่มชูชีพไหมอันนี้ไม่ได้มีร่มชูชีพนะครับ อาคาร Virtual Reality นะครับ VR นะเป็นการจำลองขับเครื่องบินนะครับแล้วก็แสดงอาวุธต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
นี่แต่ก่อนอื่น
เข้ามาเป็นชุดนักบินนะครับ ชุดนักบินมีอะไรบ้าง มีหมวกนะครับมีชุดนักบิน ชุดตั้งแรงจีเหรอแล้วก็รองเท้าเสื้อยังชีพร่มชูชีพนะครับ
เพิ่งรู้เนี่ยว่าต้องมีชุดต้าแรงจี
เผื่อดีตัวไงใช่ไหม มันมีให้เล่นขับเครื่องบินตรงนี้เลยครับแต่เขาไม่ได้เปิดนะนี้นะไปดูปืนกัน ไปดูปืนกัน
โอ้โหเบิร์ด
โอ้ยปืนต่อสู้อากาศยาน นะครับ โอ้อันนี้เขาเรียกปืนอะไรกันบ้างครับเนี่ย นี่ครับมันมีปืนนี่นะ
นี่เปิด
โอ้
อันนี้เปิดออกมาแล้วก็เอา
เยอะเลยนี่ปืนกลเนี่ย
ใส่
โอ้โหนี่ลูกเอาลูกใหญ่ไหม ลูกใหญ่ ระเบิดบูมเลยอันนี้โอ้
ระเบิด
อันนั้นเป็นเหมือนหุ่นยนต์นะ
ใช่หรือยนเก็บกู้มะ
ระเบิด ทางพิพิธภัณฑ์
เก็บกู้นะ แล้วข้างในอ๋อจริงอ่ะเขาเป็นจำลองให้ขับอันนี้ได้ด้วยนะ แต่เขาไม่ไปเปิดมาอันนี้ เอ๊ะอันนี้เขาบอกว่าภูมิใจไทยทำครับ เป็นเครื่องบินคนไทยผลิตเหรอ ใช่ไหมนู่นไงมันจะมี โครงการอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่จากโครงการวิจัยครับ แล้วเขาก็ผลิตขึ้นมาเป็นเครื่องบินลำนี้ครับ นี่ ครับอันนี้ จะเป็นที่ผลิตโดยใครครับเนี่ย โดยกองทัพอากาศได้จัดทำโครงการนี้นะครับพัฒนาอากาศยานต้นแบบเครื่องบินกองทัพอากาศแบบที่6แบบนี้นี่เอง มานี่คือชุดนักบินแหละ
พลเรือตรี
นี่ โอ้เป็นของคนจริงๆเหรอนี่
ของคนจริงๆ
อ๋อมอบให้ นี่ครับ มีหมวกนะครับ มีชุดนะครับชุดการต้านแรงจีนะครับ มีชุดยังชีพแล้วก็มีร่มชูชีพไหมอันนี้ไม่ได้มีร่มชูชีพนะครับ
น่าจะอยู่ข้างหลังไหม
แล้วก็จะมีเสื้อนี่ครับ เสื้อไฟ เสื้อนักบินนะครับเสื้อกันไฟ
ก็คือ เขาจะมีตาหลายๆตา
ใช่ใช่ใช่
ก็เหมือนแบบสอบได้นี้ก็จะบินได้ตามมาอย่างนี้เหรอ
ครับ
อ๋อ
ถ้าจะประมาณนั้น
บริพัตร
นี่เป็นโมเดลนะครับเป็น
เครื่องบินบริพัตร
เครื่องบินบริพัตร
อ่า
นะครับ อ๋อ
เป็นอย่างนี้นี่
ถ่ายตอนกลับจากประเทศอินเดียนะครับปี25อะไรครับเนี่ย
2470
โอ้24ครับ24จะ โอ้โห นานมากลำนี้ตัวนี้เป็นชุดทหารนะครับ ชุดทหาร เก่าๆเลยครับมันจะมียศอะไรติดอยู่เต็มหมดเลยครับนี่โอ้ มาทางนี้ครับเขาจะเป็นบอกว่าถ้าอยากเป็นนักบินต้องทำยังไงบ้างนะครับก็จะต้องสอบ ทั้งวิชาการ นะครับแล้วก็เรื่องของการสัมภาษณ์แล้วก็เรื่องของร่างกายด้วย ต้องสูงอะไร ต้องสูง
100
161
ขึ้นไป
นะครับโอเค
Okay.
อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของ เครื่องบินนะครับอันนี้ เป็น simulation ต่างๆ simulator นะที่จะให้เราจำลอง
โหนี่เปิดแล้วก็เข้าไปเลย
ครับ ใช่ครับเป็นการจำลองของนักบินนะ แล้วก็การโดยสารนะ โอเคนี่มาทางนี้มันก็จะมี ที่นั่งนะครับของนักบินนะครับตรงนี้
โอ้ตรงนี้น่าจะเข้าได้นะ
โอ้นี่เป็น flight simulation นะครับ
เข้าไหม
ของนักบินนะครับอันนี้ นี่จะเป็นห้องจำลองการบินนะครับ นี่ มีที่นั่งจำลองของนักบินด้วย
อืม
นี่ไงแล้วก็จำลองการบินนะ
อ่า
ครับอันนี้ก็เหมือนกันนี่ โอ้เป็นการควบคุมเหมือนจำลองการบินเลยครับอันนี้
ฝึกมาเนาะ
ใช่ฝึกบินของทหารเขานะ ครับโซนนี้ก็จะเป็นนั่นแหละโซนเกี่ยวกับการฝึกบิน นะครับ โอ้อันนี้ก็คือใช้แผนที่แบบนี้นะครับแล้วก็ ใช้การคำนวณ
สมัยเก่า
ใช่คำนวณจุด ละติจูดลองจิจูดนะครับแล้วก็เส้นทางการบินนะ
Okay.
ฝึกให้นักบิน รู้จัก การใช้แผนที่แบบแมนนวลแล้วนี้นะ วันนี้มาที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาตินะครับเดี๋ยวเราไปดูประวัติของกองทัพไทยกองทัพอากาศกันว่าเป็นอะไรกันบ้างครับ
มันคือวิธี
ประวัติศาสตร์ของการบินและกองทัพอากาศไทยในโลกเมื่อก่อนเป็นแบบนี้เหรอ อ๋อก็ยุคนู้นเลยอะไรนะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์อ่ะนี่ครับมาดูโมเดลเครื่องบินครับ
เครื่องบินแต่ละแบบ สวยเนาะ
อันนี้ก็เป็นจำลองนะ
อ๋อนี่ไงที่เราเอาไปขึ้นใช่ไหม
อ๋อน่า
โน่นครับมีหลายแบบนี่ไงเครื่องบิน นะครับแล้วก็จะมีเฮลิคอปเตอร์ด้วย
นี่เครื่องบินลำเล็ก เฮลิคอปเตอร์โอ้ดูใบพัดเฮลิคอปเตอร์อันนี้สิ
อันเนี้ย
โห
ใหญ่มาก
ใช่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อ๋อนี่ก็เป็นเครื่องบินนี่เติมน้ำมันว่ะ
อ๋อน่า
เติมน้ำมันกลางอากาศนะ
จะใช่
อ๋อมีหลายแบบเลยครับนี่ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย มาคัสบี นี่เป็นเครื่องบินไร้คนขับเหรอ
คล้ายๆโดรนนะคะ
ฝั่งนี้เป็นโดรนนะ
ใช่
โดนสำรวจ
เป็น เครื่องบินไร้คนขับ
เท่มากเลยมีกล้องด้วย
เป็นโด
ครับ
รนซ้ำ
มาจุดกำเนิดของการบินของไทยครับเฮ้ มาลำนี้ก่อนเลยครับนี่ นี่เออร์บอท
นี่เออร์พอร์ต นี่เออร์พอร์ต
4G ลำนี้นะครับแล้วก็ลำนี้ก็เป็นเบรเกต3นะครับโอ้โห
นู่นเขาขับตรงนู้นใช่ไหม
นี่ เมื่อก่อนนี่แบบนี้เหรอ
เป็นปีกแบบเนี้ย
เป็นเครื่องร่อนนี่นะ
ใช่ใช่
แล้วก็ใส่ใบพัดให้มันสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้แหละ
ก็คือทำงานด้วยลมเหรอ
ก็ใช้ พลศาสตร์
โอ
นะ
้
โอเค
เท่มากเลยอ่ะ
ครับ
โย
ไทยสร้างนะครับนี้สร้างในคนไทยเหรอ
น่าจะนะ
โอ้
นี่ไง
นี่ครับอันนี้เป็นอะไรเนี่ย เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบที่2บริพัตรอ๋อบริพัตร
อ๋อ
นะครับ เป็นชื่อรุ่นบริพัตรนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่เขาไว้ทำเครื่องบินสมัยก่อนใช่ไหม
ไม้ตาเสือ ไม้ตาเสือ
ทำไมถูกต้องไม้ตาเสืออันแรกคือไม้โมก
โง่
นะครับถ้าจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั๊มไฮดรอลิกนี่ไงใบพัดโอ้โห
ใช่ แกะออกมาอย่างนี้เลยเก่งมากอ่ะ
อ๋อ ใบพัดสำหรับใช้ทดลองทดสอบเครื่องยนต์ นะครับนี่ อันนี้มาในยุคโลหะ
เครื่องยนต์
ใช่นี่ครับมันเครื่องนี้ก่อนครับผม คอแซครับ
ดูชัดข้างใน
นี่ เครื่องบินโจมตี <laughs> อะไรลูกฮะ
ยังโจมตีอยู่
โจมตีอยู่โอ้โห
นี่มีระเบิดด้วยนะลูก
โอเค ใช่มีระเบิดด้วย ก็จะมีชุดสนามอะไรด้วยนะครับตรงนี้
ใช่ขนเขาขนอาวุธขึ้นไปอ่ะ
เครื่องบินขับไล่ โอ้อันนี้เป็นซากของเครื่องบินเลยนะครับนี้
เอ้ย
โอ้นี่เป็นใบพัด เป็นเครื่องยนต์นะครับอันนี้อะไรอ่ะถังออกซิเจน ของเครื่องบินอ๋อ
ตอนชุดเนี้ย ใช่ชุดเดียวกัน
มีถังออกซิเจนด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นปีก ของเครื่องบินนะครับ
อันนี้ก็ซากมันใช่ไหม
ใช่ใช่ซากของปีกเครื่องบินครับอันนี้อะไรครับลูก
เครื่องบินโอตา
ไทยนะครับ
เหมือนใบพัดมันใส่ตรงเนี้ย
อันนี้เป็นใช่ใบพัดแล้วก็ข้างนี้เป็นเครื่องยนต์เนาะ รอบๆเป็นเครื่องยนต์
เขาบอกว่าสันนิษฐานว่าตกในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
โอ้โหแล้วก็ขุดเจออย่างเงี้ยเหรอ่
ใช
โอ้เป็นซาก เครื่องบิน
เก่ามากเลยอ่ะ
ครับอ่ะอันนี้เป็นโซนที่3นะครับไปดูโซนถัดมากันเถอะ มาครับอันนี้ปีกแห่งเกียรติยศมีอะไรกันบ้าง
นี่โอ้
โอ้โห
ปีกพับได้ด้วยนะดูดิ
พิทักษ์เสรีภาพนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินที่เอาไว้ปกป้องป้องกัน น่านฟ้าของ ประเทศไทยนะครับ
Okay.
ตั้งแต่ในสมัยโบราณนี่อะไร
F8F Bearcat
อ๋อนี่จะเป็นรุ่นนี้นะครับเป็นขับไล่ F8F Bearcat นะครับ
ปีกใช่ไหม
เนี่ยครับ
กลางปีก
ไม่เอาออกมา
โอ้นี่เป็นรูปอะไรเนี่ยกระทิงนะ
ใช่
เพลง
กลางปีก
กระทิง
ก็เอาออกมาใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ไม่เอาออกมา
นี่นะมาอีกลำถัดมาครับลำนี้สีเทา
มัน เรื่องสิงโต
อ๋อเป็นเสือเปล่านี่
อุ้ย
ครับนี่เป็นรูปเสือลำใหญ่
สิงโต
โอ้โหตั้งแต่สงครามเกาหลี นะครับ
เครื่องนี้ไปลบ
Lockheed T-33A Shooting Star มาครับส่วนถัดมานี้เป็น
เครื่องบินขับไล่
เครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียง
ความเร็วเหนือเสียงโอ้โหอุ๊ย
แบบแรก
ทำนั้นสวย อันนี้เหรอ
อันนี้
อ๋อบนนู่นใช่ไหม
อันสีเขียวโน่น
อ๋อ
สีเขียวโน่น
อุ้ยสวยอ่ะ
รุ่นอะไรครับเนี่ย
ไม่นี่ สีเขียวบนนู่นลูก
F5
ใช่ใช่ใช่
สวยมากเลย
แล้วเมื่อกี้ป้าถ่ายไอ้งูนี่มันเป็นอะไรนะครับ
สวย
งูนี่เป็น เครื่องบินขับไล่เหมือนกันนะครับ Thunder Jet เหมือนกัน
อันนี้กลาง
แต่ความเร็วเหนือเสียงคืออันโน้นสีเขียวโน่น
ใช่ใช่
มันต้องทรงนี้แหละความเร็วเหนือเสียงนะ ต้องเรียวๆเพียวๆหน่อย ครับพอเดินมาข้างหลังนะครับ ก็จะมาเจอเครื่องบินอีกแล้วนะครับเนี่ย
เครื่องแรกของโลก
นี่ โอ้เครื่องแรกของโลกเลยเหรอ
เหรอ
อ๋อ
นี่ไงมีปืนกลด้วยลูก
โอ้โหเอาปืนจากตรงนี้เหรอ
โอ้ดูกระสุนนี่ ดูลูกกระสุนนี่ ใหญ่มาก
กระสุนจริงค่ะ นี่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 ใส่นี้ได้ด้วยนะ
ไปชึ่งไปชึ่ง
ลูกก็อันนี้ระเบิดปะ
อันเนี้ยระเบิดอันเนี้ยระเบิด
เออ
ใช่
แล้วก็แบกระเบิดไปด้วยอีก
ใช่ครับอันนี้มันเหมือนมีไฟด้วยนะมันก็
แม่เราขึ้นได้นะ
ไม่แน่ใจว่ามัน
ขึ้นนะ
โอเคเดี๋ยวขึ้นลูกนะนี่
มา ลำนี้กันครับมาถ่ายรูปลำนี้ก่อน
ลองลำนี้สิ ถ่ายรูปลำนี้ก่อน
ขึ้นมาแล้วครับ นักบินขึ้นมาแล้วครับ สองแม่ลูก
ตรงนี้อันนี้แม่อยู่ข้างในเอามองป้ามองป้า
อ่านมาหน่อย มาครับมาดู F16 ไหม
นี่ไงที่เขาแสดง
เฮ้ยไม่ใช่ F16 เลย
ใช่ไหม
F ใช่ F16 ใช่ F16A อ่ะ
นี่ไงที่เขาแสดง
ลำใหญ่เลย F16 ใช่ แต่อันนี้เขาใส่ไงใช่อันนี้ต้องใส่ไง นี่ครับก็จะเป็นอาวุธที่ได้ติดใต้ท้องเครื่องนะ
ใช่
โอ้
ลำใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ว้าวใหญ่
นี่ครับ F16 ป่ะเนี่ย นี่ป่ะ นี่โอ้ นี่นะครับ
เราจะไปไหมแม่ไม่ขึ้นเดี๋ยวแม่อยู่ข้างล่าง
มาครับมาอีกลำหนึ่ง The Odette Tiger
ขึ้น
นี่ครับเดี๋ยวจะพาขึ้นมาดูเครื่องบินกิฟเฟนนะครับ นี่ มีหนึ่งคนขับนะครับ ขับได้นั่งได้หนึ่งนักบินนะครับ โห ข้างในมีอะไรบ้าง
โห ข้างใน
อ๋อมีคันควบคุมนะครับ
โห
แล้วก็มีปุ่มต่างๆแหละโอ้ดูที่นั่งนักบินนี่ โอ้โห
โอ้โห
ไปครับหลังจากที่เราดูอาคารหนึ่งเสร็จแล้วเราไปอาคารสองกันต่อครับ
หรือนี่คืออันสอง
ไป นี่ครับทางไปอาคารสองนะครับ
ทำจะรอเป็น
เอา
ใช่จำลองเป็นภายในเครื่องบินเลย ไป มาครับอาคารสองก็จะมีเครื่องบินโบราณแหละอันนี้
เหมือนเขามีกิจกรรมด้วยครับ
อ๋อ ในนี้ก็จะเป็นเครื่องบินนะครับ
มีแบบร่อนไหม
ใช้เครื่องร่อนนะ นี่ก็ยังเป็นแบบใบพัดเป็นแบบไม้อยู่เลย นู่นครับ สีเหลืองเชียว <laughs> นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องบิน ใบพัดนะครับ โอ้อันนี้เครื่องใหญ่เลยว้าว บุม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 เลย
เต
นี่ครับก็จะเป็นเครื่องบินขับไล่อีกแบบหนึ่งนะนี่นะ
เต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 
ในนี้ โอ้โห มีระเบิดด้วย มีอะไรอีกมีอะไรอีก เฮ้ยอันนี้อะไรฮะ เครื่องบินเล็กจิ๋ว
รู้เขาใช้ทำอะไร
เครื่องบินเล็กจิ๋วครับนี่เครื่องบินบังคับด้วยวิทยุอ๋อ
อ๋อ
เป็น อากาศยานไร้คนขับรุ่นแรกเหรอ <laughs> ตั้งแต่ปีอะไรอ่ะ2525
โอ้เจ๋งอ่ะ
79
นี่นะครับ2525โห
โอ้2525เรายังไม่เกิดเลย
มาอีกลำนึงอันนี้
ส่วนโดนก็ยังไม่เกิดด้วย
เครื่องใหญ่เลย
อ๋อดูใบพัดเขาดิ
นี่เป็นเครื่องบินขับไล่เหมือนกันนะครับ
ขับไล่ใช่ลักษณะแบบนี้ก็คือจะขับไล่หมดเลยเนาะ แต่เขาติดอาวุธด้วยนะดูดิ
ใช่แต่อาวุธด้วยแต่ขับไล่ต้องมีอาวุธด้วย
อ๋อเออใช่ใช่
อันแรกก็คือยิงขู่ก่อน อันที่สองก็คือต่อสู้เลย โอ้โห โอเคครับอันนี้ สำหรับคลิปพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับของเราของนดลวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องดลด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย